สวัสดีครับ สสก้าวไกล ครับท่านสส คุณคุณพิธา คุณพิธา สวัสดีสวัสดีคุณพิธาเชิญตรงนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
คุณพิธาครับ
ครับไม่เอากัญชาเสรีครับพี่
โอ้ย
ไม่ไม่ไม่เอากัญชาเสรีไม่เอากัญชาเสรีสุดโต่งไม่เอากัญชาเสรีสูญญากาศเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแล้วควบคุมให้ประโยชน์มากกว่าโทษชัดพอไหมครับพี่
คุณพิธาผมสนับสนุนพรรคก้าวไกล พรรคก้าวพรรคก้าวไกล
ขอบคุณมาก
พรรคก้าวไกล พี่น้อง
พรรค พรรคพรรคอื่นพูดแล้วทำพรรคนี้ทำแล้วพูดหมอเก่งอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องกัญชาเสรีกัญชาสูญญากาศไปแล้ว พูดกับพี่ชูวิทย์พรรคอื่นพูดแล้วทำผมไม่รู้
คุณพิธาเป็นคนพูดและรักษาคำพูดผมรู้ แต่คุณอนุทินพูดแล้วไม่เคยรักษาพูดกลับไปกลับมาวันนี้จึงขอบอกกับผู้สื่อข่าวว่านายอนุทินพูดน้อยลงไปอีกคนหนึ่งแล้วคือพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยผมถามนายเศรษฐาแล้ววันนี้ผมยินดีและพร้อมใจและผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคน พร้อมจะสนับสนุนเปลี่ยนแปลงการเมืองใหม่ๆและคนที่พูดรักษาคำพูดอย่างคุณพิธาผมขอ ให้คุณพิธาประสบความสำเร็จ
ขอบคุณครับพี่ครับ
และให้คุณพิธาได้เข้ามาบริหารประเทศ ได้นำความเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่ประเทศนี้สังคมนี้ เลิกการเมืองแบบเก่าๆนักการเมืองแบบเก่าๆวิธีการแบบเก่าๆคุณพิธาครับ บ้านเมืองนี้ต้องการคุณ ต้องการพลพรรคของ ก้าวไกล แต่มันมีเหลือบลิ้นไหล มันมีพรรคบางพรรคที่แบบที่ว่าพูดนี่แหละคือไม่รักษาคำพูด พูดอย่าง และทำอีกอย่าง วันนี้คุณมีภารกิจจะต้องไปพบพี่น้องผมจะไม่เอาเวลาของคุณผมขอขอบคุณอย่างสูง
คุณพี่ครับ
ที่คุณสนับสนุนในสิ่งที่สมควร
ที่มา
เพราะเรื่องกัญชามันควรจะผลักให้กลับไปเป็นการแพทย์มันไม่ควรปล่อยให้เสรีแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ผมนั่งรอคุณอยู่สามชั่วโมงแต่ผมจะรอคุณอีกนานแค่ไหนผมก็ยินดีเพราะผมมาหาคุณแต่ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องเลยผมยินดีเพราะอะไรเพราะผมได้เจอสมัครพรรคพวกพี่น้องคนนนทบุรีซึ่งผมถามแล้ว เขาสนับสนุนพรรคก้าวไกล
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณชาวนนทบุรีทุกคนมากครับ
คุณทิมครับขอ
ขอชัดๆขอชัดๆอีกทีหนึ่งว่า ขอคำพูดชัดๆอีกทีหนึ่งว่าไม่สนับสนุนกัญชายังไงบ้างขอชัดๆอีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่สนับสนุนกัญชาเสรีไม่สนับสนุนกัญชาเสรีสุดโต่งไม่สนับสนุนกัญชา สุญญากาศสนับสนุนกัญชาที่มีการควบคุมสนับสนุนกัญชาการแพทย์ทำให้ประโยชน์มากกว่าโทษเสมอในทุก ในทุกก้าวย่างของการปลดล็อกเอายาเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดแล้วก็ค่อยปล่อยมา
อันนี้ถือว่าเป็นมติเป็นคำสัญญากับประชาชนแล้ว
อันนี้แถลงในสภาไปตั้งนานแล้วครับที่พูดในสภาไปยังไงพูดตั้งแต่ตอนเป็นอนาคตใหม่ยังไงก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
แสดงว่าถือว่าปิดโอกาสร่วมรัฐบาลกับทางพรรคภูมิใจไทยเลยไหมครับ
โอ้เป็นไปไม่ได้แล้วครับช่วงนี้ยากมากแล้วเพราะว่าฝ่ายค้านแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่
ในเบื้องต้นนะตอนนี้คุณชูวิทย์บอกว่าฝั่งของรัฐบาลเริ่มมีการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วในฐานะเราที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตอนนี้จะยังไงต่อมีแผนยังไงต่อคะ
ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ถือว่า น้อยแล้วก็ฝืนมติประชาชนอย่างนี้นะครับปีหกสองกับปีหกหกไม่เหมือนกันปีหกสองคุณมีเวลาห้าปีปีหกหกคุณมีเวลาอยู่แค่หนึ่งปีเพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถผ่านกฎหมายอะไรได้ไม่สามารถผ่านงบประมาณได้ไม่สามารถผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นรกบนดินแน่นอนครับ
ณตอนนี้อะค่ะความมั่นใจในการปิดสวิตช์สวและสามปเรายังไงคะ
ก็อยู่กันวันที่สิบสี่พฤษภาคมถ้าเกิดทุกคนมาเลือกตั้งพรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลายผมเชื่อว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านฝ่ายประชาธิปไตยจับมือกันซะให้แน่นเกินสามร้อยกว่าเสียงไม่มีใครกล้าฝืนมติประชาชนหรอกครับ
ของเราตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยหกสิบที่เมื่อเช้าแถลงไป แล้วถ้าสมมติว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะลังเล เราจะยังไงต่อ
ก็ต้องเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยครับเพราะว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยลังเลอยู่แล้วครับ
พรรคก้าวพรรคก้าวไกลเขาถล่มทลาย ไอ้นี่มันควรสงสัยจะท็อปนิวเปล่า พรรคก้าวไกลมันถล่มทลาย ดังนั้นพี่น้องเฮดังๆหน่อยครับสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ๋อขอบคุณมากอ่ามาได้หน่อยเขาให้ผมเหรออ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก อ๋อพี่ขอบคุณขออนุญาตไปปราศัยก่อนขอบคุณที่มานะพี่นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ย action หน่อย
ครับ
การนี้
ไปเลยไปขอบคุณมากยังไงเป็นฐานให้พวกผมด้วยนะคนรุ่นใหม่พี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเสร็จแล้วนะป๋า
จบภารกิจขอบคุณมากนะครับ
โอ๊ย
พอใจไหมครับป๋าสำหรับคำตอบวันนี้ หลังจากที่ฟังคุณพิธาแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ฟังดีแล้วก็ดีสิครับเพราะว่าผมมาถามแค่ว่าสนับสนุนกัญชาเสรีไหมซึ่งคุณพิธาได้อธิบายได้อย่างละเอียดและย้อนหลังได้ดังนั้นนายอนุทินพรรคภูมิใจไทย ก็มี มิตรน้อยลงไปน้อยลงไปนะครับอนาคตเพื่อไทย และก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลพร้อมกับพรรคนู้นพรรคนี้ทิ้งให้พรรคภูมิใจไทย กับพรรคไหนที่เป็นลุงลุงก็ไปไปเป็นฝ่ายค้านบ้างมันจะได้เรียนรู้ว่าการทำงานเพื่อประชาชนไม่จำเป็นต้องเป็นรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ผมยืนยันผมเป็นสส ทุกครั้งเป็นฝ่ายค้านทุกครั้งเป็นมาสองครั้งดังนั้น พรรคภูมิใจไทยนั้นไม่เคยเป็นฝ่ายค้านแม้แต่ครั้งเดียวปาดเอาหน้าเค้กพรรคคมนาคมไปโดยตลอดใช่ไหมแอร์พอร์ตลิงก์พรรคภูมิใจไทยใช่ไหมสายสีส้มสีเขียวอะไรพรรคภูมิใจไทยและขอยืนยันว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านี้ขอให้พรรคภูมิใจไทยได้เป็นฝ่ายค้านด้วยความเต็มใจพูดเต็มปากเต็มคำวันนี้คุณไปหาเรื่องเศรษฐาทีหนึ่งแล้ววันนี้คุณพิธาคุณทิมพูดเดี๋ยวมาวันพรุ่งนี้นายอนุทินก็จะพูดแขวะอีกคุณเชื่อผมเถอะเพราะอย่างนี้ไงปากแบบนี้ไงเขาถึงว่าหามิตรไม่ได้
เขาบอกว่าคุณชูวิทย์จะแบบต่อต้านจนกว่าจะเป็นฝ่ายค้านเขาบอกว่าใช้เวลาอีกหลายปีก็จะเป็นฝ่ายค้านได้
ฮะ
เขาบอกว่าใช้เวลาหลายปีก็จะได้จะเป็นฝ่ายค้านนะครับคุณอนุทิน
ทำไมนะ
เขาว่าใช้เวลาหลายปีจะเป็นฝ่ายค้าน
เขาบอกว่าถ้า อีกหลายปีเลยกว่าเขาจะได้เป็นฝ่ายค้าน
โอ้โหไม่กี่วันนี้เอง อีกไม่กี่วันนี้ก็จะรู้ตาหนูก็อย่าพูดปากดีไปหลายครั้งแล้วที่คุณพูดไม่ว่าเรื่องโควิดนะเป็นโรคกระจอกไม่ว่าถ้า ผม ไม่ว่าเรื่องกัญชาพีเสรีพียังไงก็ได้คุณพูดกลับกรอกบท เอาว่าเอาแค่นี้เพราะว่าผมถือว่าพอละแล้วก็ให้เวทีนี้เป็นของพรรคก้าวไกลดีกว่าขอขอบคุณ
คุณชูวิทย์ครับขอ ขอคำคำถามสุดท้ายเมื่อกี้ประกาศว่ายินดีสนับสนุนพรรคก้าวไกลใช่ไหม
นะ พารากอน พรุ่งนี้เปล่าวะ เรื่องเช็คครับนาย
ไปหาใครอ่ะ
พรุ่งนี้ป่ะเออพรุ่งนี้จะไปพบคุณเศรษฐาจะไปถามแบบเดียวที่ผมถามกับคุณพิธาถ้าผมภายหลังเขาโกหกผมก็จะได้เห็นว่าผมมายินได้ยินกับหู แล้วผมก็ยินดีสนับสนุนพรรคก้าวไกลพรุ่งนี้ผมไปถามคุณเศรษฐากับปากอีกทีได้ยินผมก็สนับสนุนเพื่อไทยผมไปถามประชาธิปัตย์ถ้าประชาธิปัตย์เขาสนับสนุนกัญชาเสรีผมก็ไม่สนับสนุนเขาแต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้
อีสานแทบตายเลยหนูเนี่ย โอ้ย ตาชู ตาชูครับ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะไม่
ไปไปไป
ได้ได้ไปแต่ผมก็ละ
จับไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะกับการ ถ่ายถ่ายให้หน่อยครับ
ระวังสายไม้นะ
อย่าเหยียบแล้วนะ รักป่านะครับ อย่าเหยียบแล้วนะ ป๋ากล้าพูดไปเที่ยวตูนไว้ตอน